สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนจ้าสบายดีตอนเช้าพี่น้องเปิดคลิปมามื้อนี้กะ ถือคุถือหยังก็ถึกพี่น้องก็คือเฮาสิไปเก็บผักเนาะพี่น้องเนาะเก็บผักติ้วผักขะเม็กอยู่แถวป่าพู้นแหละ กะอัน น้องคอนสิกลับเวียงแหละพี่น้องแล้วก็สิจัดป้านะเลาสิจัดงานผูกแขนให้อ้ายให้ลูกเลา แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดลาบเฮ็ดของกินหยังนั่นนั่นแหละ แต่ว่าอยู่เวียงมันบ่ค่อยมีผักลาบผักกินกับลาบกับหยังหั้นนะพี่น้อง น้องคอนกับอีแม่ก็เลยสิไปเก็บอยู่ป่าเพราะว่าอยู่บ้านเรามันหลายแต่ก็บ่รู้ว่าช่วงนี้สิมีหรือบ่ย้านมันแก่เบิดแล้วบ่จักผักขะเม็กผักติ้ว
ใบไม้แก่แล้ว
ไปลุ้นนำกันพี่น้องอือ
ไป
ถือขู่ไปใส่ข้างในจักสิมีหรือบ่
ไป ไปเก็บน้ำกันพี่น้องเก็บผักติ้วผักขะเม็กผักกระโดนคันสิมีพี่น้องเอ้ย
ไป
เพราะว่าใบไม้นี่แก่เบิดแหละจักสิมีบ่มีแล้ว บ่มีก็ถือว่ามาคุเป่ามื้อนี้พี่น้อง อืมสวน
ลัดมาทางเรือนในเราพี่น้องเรือนหอ
เฮือนหอ
เรือนหอถ่ายกับมานายหั้นแหละ
เตาเตาพอใจ แม่เพชรก็มาแต่สวนมันเมื่อวานนี้พี่น้องมานอนเฮือนนี่ เพราะว่า มาเก็บผักเตรียมให้ลูกเด้อันนั้นอันนี้แน่แล้วเพิ่นสิเมื่อสีข้าวสีน้ำ ส่วนพอใจอยู่สวนมันได้ปะบ่ได้พี่น้องงัวลายอะลิมันตากนี่กินเป็นเซเลย เมื่อก่อนน่ะไม่บ่ได้หดแล้วบ่ได้มาใกล้แล้วเดี๋ยวนี้ <laughs>
นี่พี่น้อง อันนี้แม่นน้องปลาเราเอง สิแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยปล่อยปลาแบบจักจักล้านสองล้านบ่ นี่แห้งไปละครึ่งหนึ่ง หาก็เอาขึ้นขายอันสองเทื่อ โรงเรียนประถมพี่น้อง โอ้ ต้นวิกเรานี่ก็ตัดขายพี่น้องตัดขายปีนี้แล้วก็มันโป่งใหม่เบิ่งแหม โป่งไวไว มาฮอดบ่อนพักแล้วพี่น้องแต่ว่าแนมเบิ่งต้นใดก็คือว่าใบเหี่ยวใบแห้งก็ถึก ไปไปเบิ่งทางกันต่อ
หมดยามเลย นี่ก็ผักติ้วนี่เด้นี่
มันแก่
แต่ว่าบ่มี มีแต่ใบแก่ๆพี่น้องเอ้ย ยามนี่ก็เจ้าไหนก็ยามไข่มดแดงแล้วผัก มันก็แก่ตอนนั้นช่วงอัน เดือนหยังเดือนสิบเอ็ดสิบสองใบไม้หล่นหั้นเด้ ผักปงหลายผักติ้วผักหยัง
อ้าควายตูนหลายเนาะ
ควายตุ่นเพี้ยนี่โอ้
มากัดหัวนมเขา
<laughs> แถวนี้แหล้วพี่น้องจะกินผักกินมีก็มาเก็บ แถวปราสาท หลายผักติ้วผักสะเม็ก ช่วงนี้ก็สิหลายแต่กกเด้อบาดนี้กับใบแก่นี่แหละ พี่น้องเอ้ย
สรุปบ่มี
ฮะ
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่สรุปแล้ว
เหลือแต่ก้านอันนี้ก็ไป
เฮ้ยเด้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 น้อยหนึ่งนี่แหละนี่เด้พี่น้องเห็นอยู่อ่อนบ่หลายดอก
เอ๊ะ
นี่แหละนี่
เขาบ่ตัดเนาะคันตัดก็สิได้
เขาบ่ได้เอาผ้ามาเนาะเด้พวกผักสะเม็กนี่พี่น้อง
อ้า
หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเด้
โอ้เฮาแนมผิดเมื่อกี้เฮาคิดว่าต้น
ฮะ <laughs> หลายอยู่หลายกกอยู่ได้เข้าไปใน
อืมผักขะเม็กพี่น้อง กินกับลาบ ลาบเป็ด ลาบไก่ ลาบหมู ลาบงัว ลาบควาย
<laughs> ลาบปลาแซ่บ
<laughs> อืม แต่คนบ่มักก็อยากมันก็สิผาด
ผู้เท้าหมดเลยนี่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 
ๆว้า
ปงคุไว้แล้วก็เท้าเอาลูกเอ้ยโอ้ผักติ้วพุ่นละเข้าไปในพุ่นจะหน่อยในปราสาท
บ่
ลายอยู่ญาติยัง
อือ
สบายดีเพิ่นแล้วเขาจะหน่อยกะ
ย้านพี่น้องถาม
<laughs> นี่งาตัวนี้สูงเนาะหลายนี่งาตัวนี้
อืมป้าหมดแดงไผ่หมดแดงมันเป็น อืม
มดแดงโอ้หลายได้ละกกนี่หลายอยู่เนาะอันนั้นใส่รถไปแล้วเขาสิจัดใส่ใบตองห่อห่อใส่ใบตองกุ้งใบใหญ่ๆเด้ใส่ตู้ไว้ก่อนมื้ออื่นเมื่อตอนแลงโพ
อือมื้ออื่นก็เดินทางแล้วพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยอีหล่า
อือ
<laughs> แม่พานเผือกไว้ว่าสิต้มหวานยังบ่ได้ต้มเด้อนี่ไปเบิ่งมะพร้าวก่อน
อืมในอ่อนค่ะอีหลี
อืมลายอลิพุ่นผักติ้วแดงผักสะเม็ก
ผักขะเม็กแบบผักติ๋ว
<laughs>
<laughs> เขาสิงงอีกแล้วบ้านอันนี้เอิ้นผักขะเม็กเป็นผักติ๋ว
ก็พอได้อยู่พี่น้องหลายอยู่หลายก๊กผู้เข้าไปทางในอันแคมปาซ่านี่ก็ยังบ่ได้หลายก็ได้คุหนึ่งก็ใครแน่นอนล่ะ
อืม
ทั้งคุทั้งถุงยางได้ถือมานี่
หมดแล้วเนาะ
อืม
นี่
หลายๆอะไรเนาะ
ไปอีก
พุ่นละแถวปลายมันพุ่นละผู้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 ว้าได้ขึ้นกกไม้กกตอกแล้วจังหน่อยนี่ขึ้นไปงอยเอาอยู่เทิงพุ่นละ <laughs>
หมดแดงแหละ
มดแดงลายบ่ละ
เบิ่งพี่น้องต้นนี้ต้นมากใหญ่ แก่เบิดบ่มีเลยตัวอ่อน อันนี้เราก็ได้น้อยเดียวหนึ่งตัวที่น้องคอนเหยื่อมากินสิได้พากันย่างกลับแล้วบัดนี้ แต่การน้องคอนโทรบอกอาพี่น้อง <coughs> โทรบอกน้องอีผอเราอยู่ภาคนั้นนะเพื่อนเราอยู่ภาคนั้น มันก็หลายอยู่ แล้วก็โทรให้เราไปหาเบิ่งพาเบิ่งมื้อแลงเราสิได้บ่พอได้ตื่มกัน มีบ่แม่ มันบ่มี โอ๊ย
โอ้ยเอ้ยโอ้โห
อ่ะแก่หมดแล้วเนาะ
เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งดู
ไปใส่อะนะ ออกมา
พักขมิกเนาะนางเนาะไอ้บ่ได้แม่นเด้อผู้
ไปนะเมื่อหมดแล้ว <laughs>
กระตุกน้ำกระตุกในเอามาดื่มบริสุทธิ์อยู่แถวนี้
ไปมา
แล้วพี่น้องเอ้ยบ่เห็นซ้ำ
ได้ทำนี่พี่น้อง แต่กระทาเบิ่งมือแรง อ่า เอามา เราสิได้บ่เพราะว่าเฮือนเราอยู่คนละภาคทางภาคนั้นมันก็หลายอยู่แบบไผก็ไปเอาแล้วเขาเจ้าห่านหงามันหั้นนะ
เออ เพราะว่า ทางเขาเที่ยวไปไร่ไปนาได้ทางนะ
คันอันทำตัดดุตัดหงามันแล้วมันกระโปรงตลอดแต่แถวนี้เขาบ่ได้ตัด
อืม อันนี้มีผู้เที่ยวได้พี่น้องเอ้ยทางปราสาทได้อันนี้
มีแต่น้องคอนกับอีแม่เนี่ยเดียว
มีแต่พี่น้องนะ <laughs> ได้ซ้ำนี้ตอนแรกเบิ่งสิไปหาเลาะอยู่แถวนั้นอีกยันว่าได้ตืมแต่ว่าน้องคอนอยู่จัดนั่นจัดนี่มื้อนี้นี่
อันนี้ได้สาผักยังกินบ่ได้ปะ
อันนี้เพียงพักอันหยังมักหว่าใบมักหว่าพี่น้องน้องคอนว่าสิเอามากินกับลาบอืมงามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ข้างหลังแนมลงไปแล้วก็เป็นทางเลขเก้า <laughs> มีแต่เฮือนหลังงามๆ
ทำทีหลัดเมื่อทางทางเลยพี่น้องบัดนี้บ่ได้กลับทางเก่าทางเก่านะเขาหลัดมาทางเฮือนเอง
มันกุกนี่บ่มีเนาะมะขามป้อมนางเบิดแล้วบ่
มะขามป้อมบ่มีบ่ ไปเบิ่งปะ
บ่มะขามป้อม
นี่ก็มักกะทันอีก
อ้าวก็มะกะทันทำมากินหั่นเด้มาเลี้ยงงัวแล้วก็กินนี่แหละพี่น้องตัวนี้ทางเข้าปราสาทโดยตรงเลยแหละทางนี้
ทางบ้านอนาคตแม่อนาคต
ทางบ้านพนมไทรก็มาเลี้ยงควายอยู่นี่แหละล่ะยามเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาเต็มอยู่นี่แล้วสิเต็งควายผลควายโตในไหนาอันนี้มีบ่
บอก
โอ้บ่มีเนาะมะขามป้อมอืม
มะขามป้อมพี่น้อง
มะขามป้อมพี่น้องเคยได้กินบ่นี่นี่นี่เอาแล้วน้องคอน
นี่ นี่
<laughs>
ขามป้อม
จักหน่วยละ
อาเสือ
ก็จะเอาไปเบิดแล้ว
เอาไว้คือมีหน่อยอันนี้
ช่วงนั้นเป็นน้อยๆน้อยๆ
แกมันกระป๋องในใบเนาะ
เออยังอ่อนอยู่หากระป๋องเนาะ ตัวป่งตัวอันนั้น
แทนที่มันสิปงในงามันคือปงในใบอะสิ
<laughs> กิน แซ่บปะ
ขอเอาไปบองบองยาเนาะบองเหลา
เออแซ่บ
มัน
กินดีมึนดีซา
ดีวัดพร้อม
ดีวัด ไอเจ็บคอแล้วพอใจก็ไปหาแล้วมากินยำกินจ้ำเกลือกิน
จำเกลือแต่มันคือหน่อยคือบ่เห็นหลาย
มันหล่นเลย
มันเท่านี้บอกตะกี้คือมีลายกบอยู่
บักแต่เด้ให้ได้กกนะเขาก็บักเลย
บักไปเบิ่นเนาะอ้าวพี่เห็นว่านี่สองหน่วยนี่
หืม <laughs>
นี่พี่น้อง <laughs> นี่
กิน
มาใครทำแมว
<laughs> สลัดจักหน่วย
สาม
ได้สามหน่วย
กำลังว่าสิเมื่อพี่น้องเห็นกบมะขามป้อมแล้วก็มาเบิ่ง ไป
ตากแดดมีผู้ใส่กุบใส่หมวกเลยมื้อนี้พี่น้อง
ตีทนไป
ไปเมื่อนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้ได้
มาเบิ่งมาก็ทันอีก
เอามากระทันอีก
นี่วะ
คงสิบ่ได้เมื่อง่ายแหละเก็บไปเก็บไปนำทางนี่แหละมื้อนี้ มีหยังเก็บเรียบ บ่ยัง ใบกระโดนใบอัน หมากอิหยังเอาไปเบิด ใบมะกว่า
บ่ทันบ่มี
มีบ่ล่ะ
ยังบ่สุกยังบ่เหิม
อืม เอาก๊อกทางข้างห้องน้ำอันน่ะข้างอันหนองเฮาหั่นเด้ หั่นเด้ หั่นเด้เหิมเลย นี่นี่นี่เก็บอยู่ก่อนนะ เก็บเอามาละสองมาฮะ มาชิมไหม
มันจากมือแหละนี่
เอามาสิชิมไหม ชิมเอง <laughs> เอามาหน่วยนะ
อืม น่ะอันนั้น
แซ่บบ่มากระทันกกนี่
เกาะน้ำมันก็ทันวานแต่แม่แต่วันหมดละ
อืม แซ่บเลย บ่เพื่อนเนาะแถวนี้
อ้า
ตอนมากระทันอีกแล้วบ่ได้ฮอดบ้านดอกมื้อนี้ <laughs> กินไปทางหน้าเลยเลย <laughs> ว้าหน่วยสุกหลายอันนี้ละ หน่วยเหิม
ว้าย
มากระทันกกนี่แซ่บเด้ยำนี่เป็นน้ำจั่วๆ
อุ้ย นั่นเลยนี่ เก็บก่อน
หลายบ่
หลาย
อืม จะได้พี่พี่สองนี่สองอันสามอัน มีแต่หน่วยงาม ทีมสกุเด้อเหลือแล้วกันลูกมันหลาย
เอาสิไปย้อนสิหูบึ้ง
อย่าได้เอาไปกินได้
พี่น้องมาเบิ่งนี่ น้องคอนเห็น
ฮันได้ฮันได้บนไม้ยาวเขาสองอันพู
เห็นหูอันนั้น
ตรงๆ ข้างหลังแล้วก็มี ตรงๆฮันได้ฮันได้ฮันได้ เหยียบแล้ว
ไป
ดิ
มาเบิ่งนี่
อย่าได้อย่าได้ อย่าเอาลงได้ลูกเอาไปกิน
หูบึ้ง มาขอเลข
ขอเลขบ่นิสัยเบิ่งเลขนี่
เอาเขียนเจียลงไปอีแม่เคยเห็นพี่น้องเขียนเจียแต่หนึ่ง
อืม หนึ่งหกศูนย์
ที่ หนึ่งหกศูนย์เขียนทีละใบทีละใบแล้วก็
เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเออ
เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้แล้วก็ป้อนลงแล้วมันก็ขึ้นมาให้ทีละเจีย
ปอนลง ตัวไหนเอาขึ้นมาก่อนก็เป็นลักมันเอาจับตัวไหนก็ <laughs> บ่เพื่อนดอกแถวนี้สะอาดสะอ้างอยู่
<laughs> มือบางกล่องมาจ้ะ
บ่
<laughs> เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บผัก ก็ได้ส่ำนี้ แล้วก็ได้มะขามป้อม ได้มะกะทันสองหน่วย
ได้หมกแตงโม
ถ้าเบิ่งมื้อแลงว่าอาสิได้บ่เลาสิเอามา กะสำหรับคลิปนี้น้องคอนก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามช่องน้องคอนสาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง
<laughs> ภาคซ่องอีหล่าสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้อง
<laughs> บ๊ายบาย